สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กวางก็มาประชาสัมพันธ์คอร์สนิดนึงนะคะ ว่าตอนเนี้ยทาง คณิตศาสตร์ครูกวางเรนเดียร์ค่ะว่ามีคอร์สอะไรบ้างที่น่าสนใจใหม่ๆเนอะตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนเนาะตอนนี้กวางรับเป็นเรียนออนไลน์นะคะ โอเค มาเดี๋ยวกวางเปิดให้ดูนะคะ โอเคขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะมาบอกถึงช่องทางการติดต่อนะคะ ว่า กวางจะมีทั้งในส่วนของ YouTube นะคะ ก็จะมีการลง เนื้อหาสาระสำคัญอยู่นะคะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์คอร์สอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเพจทาง Instagram ด้วย แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะคะ โอเคสักครู่นะคะ โอเค เพื่อนๆ น่าจะเห็นที่กวางแชร์โน้ตอันนี้เนาะโอเคค่ะ ของเรานะคะจะมีคอร์สตั้งแต่ระดับประถมนะคะ ระดับประถมมัธยมนะคะเดี๋ยวกวางเขียนไปให้ดูเลยเนาะ สีชมพูละกันนะคะ ก็จะมีคอร์สตั้งแต่ระดับประถม นะคะ ประถม สีฟ้าไปเลยเนาะมัธยมนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเรียนได้นะคะ คอร์สแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของคอร์สติวเพิ่มเกรดนะคะ เป็นการติวเพิ่มเกรดเนาะ ติวเพิ่มเกรดในทุกๆระดับชั้นเลยนะคะ ติวเพิ่มเกรดตรงนี้เราจะมีการแถมนะคะ แถมอะไรบ้าง แถมการปูพื้นนะคะ ปูพื้นฐานในแต่ละระดับชั้นให้นะคะ สมมุติว่า น้องๆอยู่ม.2 เนาะจะติวเพิ่มเกรดนะคะม.2 เทอม1กวางก็จะปูพื้นฐานของทั้งม.1 ให้เลยนะคะว่าม.1 เนี่ยเราเรียนอะไรมาบ้างรีวิวนะคะ เพื่อที่จะมาต่อยอดในม.2 เนาะอีกคอร์สหนึ่งจะเป็นในส่วนของคอร์สติวนะคะ ติวเพื่อที่จะสอบเข้า อะไรบ้าง สอบเข้ามหาวิทยาลัย สอบเข้าม.1 สอบเข้าม.4 นะคะในช่วงเปลี่ยนนะคะในช่วงเปลี่ยนเข้าม.1 ก็เข้ามาติวได้นะคะ แล้วก็ สนใจนะคะสามารถทักแชทเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ กวางตอบ ได้เลยนะมีโปรโมชั่นลดราคาให้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าถ้าหากว่าใคร มาเรียนเป็นกลุ่มนะก็จะ สมมติมา3คน จ่ายแค่2คนเพราะฉะนั้นสามารถชวนเพื่อนๆมาเรียนได้หรือว่า น้องๆคนไหนอยากจะเรียนเป็นการส่วนตัวไม่อยากจะยุ่งกับใครก็มาเรียนเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะช่องทางในการติดต่อครูนะคะอันดับแรกเนี่ยสำหรับ Facebook นะคะ Facebook ของครูเนี่ยนะคะเพื่อนๆกดเข้าไป search หาที่คณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ครู กวางนะคะ ครูกวาง เรนเดียร์เลยนะคะ ตรงนี้ก็ติดกันเลยนะ เพื่อนๆก็จะเข้าไปดูได้เลยนะ ก็จะเป็นเพจประมาณนี้เดี๋ยวกวางเปิดให้ดูนะคะ คณิตศาสตร์ครูกวางเรนเดียร์นะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเฟซของเพจของครูนะคะในนี้ก็จะมีแบบว่า เนื้อหาสาระหรือว่าอะไรที่แบบว่าจำเป็นนะคะ หรือว่าบางทีก็จะมีเนื้อหาในส่วนของการเป็น โฆษณาจิตอาสาด้วยนะคะแล้วก็แบบการฉีดวัคซีนอะไรอย่างนี้ก็จะมีเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบอาจจะบอกเทคนิคในเรื่องของการเรียนอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพจ Facebook ของครูนะคะ อันดับต่อไปก็จะเป็น IG นะคะ IG ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อว่านะคะ ครูกวางเรนเดียร์นะ ครูกวางต้องเขียนแบบนี้เลย underscore REINDEER ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ หน้าตาของ IG ครูก็จะประมาณนี้ ครูจะเปิดให้ดูนะคะ นะ IG ครูนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ครูกวางเรนเดียร์ก็จะมีเนื้อหาสาระประมาณนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับในเพจ Facebook นั่นแหละเหมือนกัน นะคะเหมือนกันเลย อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของนะคะ YouTube นะYouTube นะคะ YouTube ก็จะเป็นชื่อนี้ ครูกวางนะคะ เรนเดียร์วรรคนะแล้วก็เรนเดียร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube นะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น3ช่องทางที่สามารถติดต่อครูกันได้นะคะอันนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ ส่วน add LINE เพื่อนๆสามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0974959351 นะคะ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะโทรมานะ โทรมาเรียนนะครูจะ พูดคุยในส่วนของการเรียนการสอนนะคะ หรือว่าจะถ้านักเรียนคนไหนอยากจะปรึกษาในเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัย ได้นะคะ แนวทางในการดำเนินการเรียนการสอนตรงนี้ครูก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ